สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Growth Engineer Mindset Podcast นะครับ วันนี้ก็มาถึง EP 22 กันแล้ว เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไม่ว่าเราจะกำลังฟังเรื่องนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ตาม สัญญาณทั้งหมดเนี่ยมันเดินทางมาถึงเราได้ยังไง จริง ๆ แล้วมันกำลังเดินทางผ่านเครือข่ายที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันคือระบบประสาทขนาดยักษ์ที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง ประกอบขึ้นจากใยแก้วที่บางยิ่งกว่าเส้นผมของเราซะอีก วันนี้ล่ะครับ เราจะมาดำดิ่งลงไปในโลกอันน่าทึ่งของไฟเบอร์ออปติกกัน แล้วจะมาดูกันว่าใยแก้วที่เล็กจิ๋วพวกนี้เนี่ย มันกลายมาเป็นกระดูกสันหลังของโลกยุคใหม่ของเราได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ เราจะยังไม่พูดเรื่องอินเทอร์เน็ตกันตอนนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยไอเดียที่บอกเลยว่าเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟชัดๆ นั่นก็คือการทำให้ตึกรามบ้านช่อง สะพานต่างๆ เนี่ย มันรู้สึกได้ครับ แล้วจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ยังไงดีที่สุดล่ะ คำตอบมาจากงานวิจัยที่เรียกว่า Structural Health Monitoring หรือ SHM พูดง่ายๆก็คือการตรวจสุขภาพของตึกนั่นเองครับ คอนเซปต์หลักมันง่ายมากเลยครับ คือเราจะปฏิบัติต่อตึกหรือสะพาน เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต ถ้ามันรู้สึกได้ว่ามีอะไรผิดปกติ มันก็จะบอกเราได้ก่อนที่หายนะจะเกิด การเปรียบเทียบนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้ง ลองนึกภาพตามกันนะครับ เราสามารถฝังเส้นประสาทเข้าไปในโครงสร้างคอนกรีตกับเหล็กของอาคารและสะพานได้เลย พอสะพานเริ่มเก่า หรืออุโมงค์เริ่มมีรอยร้าว เซ็นเซอร์ไฟเบอร์ออปติกที่ฝังอยู่ก็จะทำหน้าที่เหมือนเส้นประสาทจริง ๆ ส่งสัญญาณเตือนไปที่คอมพิวเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นสมองคอยวิเคราะห์ข้อมูล มันก็ไม่ต่างอะไรจากความเจ็บปวดที่คอยเตือนเราล่วงหน้าว่ามีบางอย่างผิดปกติ ก่อนที่มันจะลุกลามจนเสียหายร้ายแรง แล้วเส้นประสาทพวกนี้มันแม่นยำขนาดไหนกันเชียว คือมันสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงความยาวที่เล็กแค่ 2 ไมโครมิเตอร์ได้เลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ นั่นคือขนาดที่เล็กกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมเราหลายเท่าเลยทีเดียว เป็นความไวในการรับรู้ที่ โอ้โห สุดยอดมากๆ โอเค แล้วมันทำได้ยังไง เราจะส่งข้อมูลได้เป๊ะขนาดนี้ ด้วยใยแก้วบางๆ เส้นเดียวเนี่ยนะ คำตอบทั้งหมดมันอยู่ที่การดักจับและบังคับทิศทางของแสงครับ ความลับเบื้องหลังเนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลยนะครับ แต่มันคือหลักฟิสิกส์ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่เรียกว่าการสะท้อนกลับหมด หรือ total internal reflection นี่แหละครับ คือเคล็ดลับในการกักขังแสง และบังคับให้มันเดินทางไปในทิศทางที่เราต้องการ ในสายไฟเบอร์ออปติกทุกเส้นเนี่ยนะครับ มันจะมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ 2 ส่วน ตรงกลางคือแกน หรือ core ที่เป็นทางให้แสงวิ่งผ่าน แล้วก็มีส่วนที่ห่อหุ้มอยู่รอบนอก เรียกว่า cladding ทั้งสองส่วนนี้ทำงานด้วยกัน เพื่อสร้างอุโมงค์แสงที่แทบจะสมบูรณ์แบบ และไม่มีการสูญเสียพลังงานเลย ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้เจ้า cladding ที่หุ้มอยู่ข้างนอกเนี่ย มันทำตัวเหมือนเป็นกระจกเงาที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ด้วยคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของมัน แสงที่พยายามจะหนีออกไปเนี่ย จะถูกเด้งกลับเข้ามาข้างในทันที มันก็จะสะท้อนไปมาแบบนี้ ถูกกักเอาไว้ข้างในทำให้มันเดินทางไปได้ไกลเป็นกิโลกิโล โดยที่ความเข้มของแสงแทบไม่ลดลงเลย เอาละครับ พอเรากักแสงไว้ได้แล้ว แล้วไงต่อ ทีนี้ล่ะครับ พอเราคุมแสงได้ดั่งใจ ความเป็นไปได้มันก็เปิดกว้างแบบ โอ้โห ไปไกลเกินกว่าแค่เรื่องคุยกันผ่านเน็ตเยอะเลย แน่นอนครับ อย่างแรกเลยที่ทุกคนนึกถึงก็ต้องเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปรี๊ดใช่ไหมครับ ความคมชัด ความสามารถในการเชื่อมต่อคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน ซึ่งอันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าเทคโนโลยีเดียวกันเป๊ะๆนี่แหละ ที่ช่วยให้คุณหมอสามารถทำการรักษาที่น่าทึ่งได้ อย่างเช่นการส่องกล้องตรวจหลอดลมเนี่ยเขาก็ใช้ไฟเบอร์ออปติกเนี่ยแหละครับนำแสงและกล้องส่องเข้าไปลึกถึงในปอดได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ให้เจ็บตัว ส่วนในทางการทหารนะครับไฟเบอร์ออปติกส์นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลย เพราะว่าสัญญาณแสงในใยแก้วเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปดักฟังหรือไปก่อกวน ไม่เหมือนสัญญาณวิทยุเลยนะครับ นี่เลยทำให้มันกลายเป็นช่องทางการสื่อสารที่ปลอดภัยสุดๆสำหรับการนำวิถีขีปนาวุธให้แม่นยำระดับมิลลิเมตร หรือควบคุมโดรนในภารกิจสำคัญๆ และเทคโนโลยีนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ มันแพงมาก ขนาดที่ว่าขีปนาวุธที่นำวิถีด้วยไฟเบอร์ออปติกลูกเดียวเนี่ย อาจจะมีราคาสูงถึง 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว เอาล่ะ จากเรื่องหนักๆ มาดูเรื่องสวยๆ งามๆ กันบ้าง เพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องข้อมูลอย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็เป็นเรื่องของความสวยงามของแสงล้วนๆ เลย สถาปนิกยุคใหม่เนี่ย เขาใช้ไฟเบอร์ออปติกเหมือนเป็นพู่กันเลยครับ แต่แทนที่จะใช้สี เขากลับใช้แสงในการวาดภาพ สร้างสรรค์งานออกแบบที่น่าทึ่งและมีเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆ ด้วยวิธีอื่น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟเบอร์ทุกเส้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันไปซะหมด วิศวกรเขาจะเลือกใช้ประเภทที่ต่างกันสำหรับงานที่ต่างกันไปครับ ความแตกต่างหลักๆ เลย มันอยู่ที่ขนาดของแกนกลางทำให้เรามีไฟเบอร์อยู่ 2 แบบหลักๆ คือ Single Mode กับ Multi Mode ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ นะครับ Single Mode เนี่ยมันเหมือนซูเปอร์ไฮเวย์เลนเดียววิ่งฉิวเลย เหมาะกับการส่งข้อมูลไกลๆ ข้ามประเทศ ข้ามทวีป ส่วน Multi Mode แกนมันจะใหญ่กว่า ก็เหมือนถนนในเมืองที่มีหลายเลน เหมาะกับระยะทางสั้นๆ อย่างในตึกเดียวกันในออฟฟิศอะไรแบบนี้ครับ แล้วอนาคตล่ะ ก้าวต่อไปของมันคืออะไร อนาคตของไฟเบอร์ออปติกอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่การส่งข้อมูลแล้วนะครับ แต่อาจจะไปถึงขั้นประมวลผลด้วยแสงกันเลยทีเดียว ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวของเรามันจะเริ่มล้ำไปอีกขั้น คือตอนนี้นักวิจัยไม่ได้แค่อยากส่งข้อมูลด้วยแสงแล้ว แต่เขาอยากให้แสงมันคิดได้ด้วยตัวเองเลย พวกเขากำลังพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์เชิงแสง และโครงข่ายประสาทเทียมที่อาจจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ จนคอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในปัจจุบันยังต้องยอมแพ้เลยค่ะ คือระบบที่ใช้แสงเป็นพื้นฐานพวกนี้เนี่ย มันสามารถปฏิวัติวงการได้เลยนะ ตั้งแต่หุ่นยนต์ไปจนถึงการป้องกันประเทศ มันจะทำให้เครื่องจักรเรียนรู้ จดจำรูปแบบ และตัดสินใจ ไม่ใช่ด้วยความเร็วของไฟฟ้า แต่ด้วยความเร็วของแสง ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่การคอยตรวจเช็คสุขภาพของสะพานที่เราขับรถข้ามกันอยู่ทุกวัน ไปจนถึงการวางรากฐานของสมองกลที่ทำจากแสง เทคโนโลยีที่เราแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันกำลังถักทออนาคตของเราอยู่เงียบๆ และคำถามที่น่าคิดก็คือ ในขณะที่เราใช้แสงถักทอโลกของเราให้ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ปัญหาเจ๋งๆ อะไรอีกบ้าง ที่เราจะใช้มันแก้ไขได้ในลำดับต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Growth Engineer Mindset Podcast episode 22 นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ